ธารน้ำใจหลั่งไหลไม่สิ้นสุด จากกรณีความเดือดร้อนของนางสาวจุฑารัตน์ขำขาวหรือน้องบีด และนายเจริญขำขาว ประชาชนผู้ยากไร้ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลขนาบนาค อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยได้รับความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัย ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์งบประมาณจากจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยนายอภินันท์เผือกผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยนางพิชานันท์เผือกผ่อง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครศรีธรรมราช ภายใต้โครงการ บ้านปันสุข หลังที่ 57 เป็นหลังสุดท้ายของจังหวัดนครศรีธรรมราช ด้วยธารน้ำใจที่หลั่งไหล กองทัพภาคที่ 4 เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่เข้ามาให้การช่วยเหลือ สนับสนุนกำลังพล ยุทโธปกรณ์ร่วมกับจังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2566 ที่ผ่านมาพลโทศานติ ศกุนตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจนางสาวจุฑารัตน์ขำขาวหรือน้องบีด และนายเจริญขำขาวผู้เป็นพ่อ พร้อมจัดชุดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธเข้าตรวจร่างกายให้กับนายเจริญขำขาวผู้เป็นพ่อ ซึ่งพบว่ามีอาการเจ็บป่วยที่ต้องทำการตรวจรักษาอย่างละเอียด ด้านแม่ทัพภาคที่ 4 เล็งเห็นและให้ความสำคัญในเรื่องการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชน และให้เร่งดำเนินการเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธ ซึ่งมีความพร้อมทางด้านการแพทย์ เพื่อให้สามารถวินิจฉัยและเข้าสู่กระบวนการรักษาตามแนวทางการแพทย์ที่มีประสิทธิภาพต่อไป
ผมรู้สึกดีใจมากครับมาทหารที่นางพยาบาลไปรับถึงบ้านครับได้มารักษาตัวที่โรงพยาบาลทหารครับ ก็ผมปลื้มใจมากครับก็ขอบคุณท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ครับ และหน่วยงานต่างๆครับ
ซึ่งเปรียบเสมือนธารน้ำใจที่หลั่งไหลมาจากทุกภาคส่วนในการดูแลพี่น้องประชาชนคนไทย เพราะความหวังดีไม่มีที่สิ้นสุด ทหารคือที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่ 4